สวัสดีค่ะ วันนี้ที่ห้วยผึ้ง วันนี้มาเที่ยววัดป่าอรัญญาวาส เขามีงานบุญหลวงพี่เขียว ท่านฉลองพระสารีริกธาตุทุกปีเลยค่ะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาเที่ยว อันนี้คือปะรำพิธีสำหรับบวชชีพราหมณ์ ตอนกลางคืนก็จะพากันมานั่งสวดมนต์อยู่ตรงนี้ วัดป่าอรัญญาวาส วัดหลวงพี่เขียว ต้นไม้ร่มรื่น พาเที่ยวชม
ไลฟ์สด ไลฟ์สดต่อไป
สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้ย มาถ่ายเอาคนป่วย
นี่เป็นคนป่วย
อันแล้วละบ่ อันโรงทาน
ดูแลกันอยู่นี่ละ
มีโรงทานด้วย เดี๋ยวเที่ยวชมสวน สวนป่า โอ้ ร่มรื่น ร่มรื่นดีจัง ก็มีโรงทานด้วย ป่าร่มรื่น คือพี่น้อง อยู่ใกล้บ้านตัวเองก็จริงนะ แต่ว่าไม่เคยมา ไม่เคยมางาน แต่ว่าเคยมาในโอกาสอื่น แต่เป็นงานแบบนี้ไม่เคย ทำสวยงามมาก มีรูปปั้น วัดป่าอรัญญาวาส ชาวบ้านหลั่งไหลมาร่วมงาน